สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนาสุทธิเมฆ ชื่อเล่นชื่อน้องพัด ศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ห้องมุทิตา
หนูชื่อเด็กหญิงปณิชีศรีรัตยาภรณ์ ชื่อเล่นชื่อน้องพอดี ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ห้องมุทิตา วันนี้หนูจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายจากการใช้สารเสพติด สารเสพติดคือสารจากธรรมชาติ หรือสารที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น จะเข้าสู่ร่างกายโดยการรับประทาน สูบ ฉีด ดม ซึ่งจะทำให้ผู้เสพเคลิ้ม มึนเมา ไม่ได้สติ และต้องการใช้สารนี้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องแก้ไขในสังคม
การติดสารเสพติด หรือที่เรียกว่าความผิดปกติจากการใช้ยาเสพติด เป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อสมองและพฤติกรรมของบุคคล ส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมการใช้ยาและสารต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้ง่ายใกล้ตัว เช่น แอลกอฮอล์ กัญชา และนิโคติน ก็จัดอยู่ในกลุ่มยาเสพติดเช่นกัน เมื่อติดยาแล้วจะอยากใช้ยามากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นอันตรายก็ตาม
ซึ่งการติดสารเสพติดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายได้หลากหลายรูปแบบ หากเสพต่อเนื่องโดยขึ้นอยู่กับความเข้มข้นหรือปริมาณที่ใช้ การใช้และสภาพร่างกายแน่นอนว่าการเสพยาต่อเนื่อง คือผลจากร่างกายที่เริ่มติดสารเสพติดแล้ว สารเสพติดที่จะทำให้ร่างกายเปลี่ยนไปมีดังนี้ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของผู้ที่ติดยาเสพติด หนึ่ง ยาที่ออกฤทธิ์กดประสาท ได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน เป็นต้น ยาเสพติดเหล่านี้จะกดประสาทส่วนกลางหรือสมอง ทำให้ประสาทมึนงง ผู้ที่ติดระยะหนึ่งจะมีอาการผอมซูบ เนื้อตัวเหลือง ริมฝีปากเขียว ตาแฉะ ซึม ง่วงเหงา ไม่รู้สึกในเรื่องความหิว ชีพจรเต้นช้า หายใจช้า พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย ง่วงซึมและหมดแรง หายใจช้าลง อาจถึงขั้นหยุดหายใจได้
สอง ยาที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท ได้แก่ใบกระท่อม โคเคน ยาบ้า ยาเสพติดเหล่านี้จะกระตุ้นประสาทส่วนกลางหรือสมอง ทำให้ประสาทตื่นตัว ผู้ที่ติดจะกระวนกระวาย ไม่ง่วงนอน พูดจาเร็ว คึกคัก ไม่อยากอาหาร ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ปากแห้ง ลมหายใจเหม็น แก้วตาเบิกกว้าง ชอบเลียริมฝีปาก ชอบถูหรือเกาจมูก แต่เมื่อหมดฤทธิ์ยาแล้วจะหมดแรงเพราะร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อน และอาจเกิดอาการตัวสั่น ตึงเครียดถึงกับหมดสติจนถึงขั้นเสียชีวิตได้
ยาที่ออกฤทธิ์หลอนประสาท ได้แก่ กัญชา ยาอี ยาเสพติดเหล่านี้จะทำให้เกิดประสาทหลอนเห็นภาพ ได้ยินเสียงต่างๆ เกิดความผิดปกติทางรสสัมผัส ร่างกายแปรปรวน มีปฏิกิริยาที่ผิดแปลกไปจากความจริงทั้งหมดค่ะ
สี่ ยาที่ออกฤทธิ์ผสมผสานกัน ได้แก่กัญชา ถ้าเสพจำนวนน้อยจะกดประสาทอยู่ชั่วระยะหนึ่ง ต่อเมื่อเสพเพิ่มเข้าไปมากจะกลายเป็นพิษหลอนประสาทได้
การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ ผู้ที่ติดยาเสพติดจะมีความประพฤติและอารมณ์ที่ผิดแปลกไปจากเดิม มีการเปลี่ยนแปลงทางบุคลิกภาพ ขาดความสนใจในตนเอง ละเลยกิจวัตรประจำวัน ไม่สนใจในเรื่องความเป็นอยู่ของตนเอง ขาดความสะอาด ความระเบียบเรียบร้อย ไม่เอาใจใส่ในการศึกษาเล่าเรียน ใช้เงินเปลือง อากัปกิริยาลับลมคมในขึ้น มีอารมณ์หงุดหงิด ฉุนเฉียว โมโหง่ายค่ะ
แน่นอนค่ะ สารเสพติดที่กล่าวมาไม่ส่งผลดีต่อร่างกายเลยสักนิด มีแต่ทำให้ร่างกายเปลี่ยนไปและเสื่อมลงไปเรื่อยๆ หากเรารู้ถึงโทษของสิ่งเหล่านี้แล้วจงอย่าคิดแม้แต่จะลองค่ะ ยาเสพติดเป็นภัยร้ายต่อชีวิต
อนาคตจะมืดมิดหากคิดติดยา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ